ส่วนบรรยากาศมื้อเช้าที่โรงแรมโชลาเคียวอะไรสักอย่างนี้นะฮะ
ที่นั่นไข่ตุ๋นค่ะ
ก็
ไข่ ไหนคะ
<coughs> ห้องอาหารก็จะเล็กนิดนึงนะครับผมแต่ว่า ลูกค้าก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม คุณนายก็กำลัง อะไรแม่ ฮะ คุณนายก็กำลังต่อคิวรับอาหารเช้านะครับผม ไม่ได้ใส่ชุดยูกาตะลงมาแล้วนะครับผมใส่ชุดเชียงรายแล้วนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่สิบสี่นะครับ เสาร์ที่สี่พฤษภาคมสองห้าห้าเก้าอากาศข้างนอกค่อนข้างเย็นนะครับผม มีตับด้วย
ตับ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  พอแล้ว
น้อยจัง น่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับผม
มาอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพี่ปูดีกว่า โอ้โห คืออะไรก็ไม่รู้ สลัดก็มีนะครับอันนั้นก็จะเป็นซุปอะไรสักอย่าง นายก็กำลังปรุง อาหารมื้อเช้าอยู่นะครับผม ลืมไม้เซลฟี่มาถ่ายตัวเองด้วย แต่พี่ปูก็กำลังทำของหวาน หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ใช่ ใช่แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
<laughs> ส่งอะไร เหมือนเลือดเลยโอ้
อะไรคือน้ำตาลอะ อะไรคือน้ำตาลอะ อะไรวะ
ไม่น่าใช่ นมหรือเปล่า
โอ้โหย อ้าย
คืออะไรนะ
คือเปรี้ยวๆอ่ะ
คือแบบเยอะ
จำ
ไม่อร่อยละ มีขนมปังด้วย ครับ อะไรนะ
อร่อย
เหรอ
อืมลองดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองแล้ว
หยิบเลยเหรอ
อืม ไม่ลองก็ไม่รู้เอามาตรงนี้แหละ
อืมอากาล่า
อร่อยปะ อร่อยเนาะ
ก็
ที่เขามี
อันนี้
ขนมปังค่ะ
ขนมปัง
ไข่อะไรมั้ย
ไข่ต้มมั้ง
ป้าเอาไปให้มาเอาไปให้ป้า
ไม่มีพวกไข่ทอดเหรอ
นี่ไง
อ๋อ
มีไข่คนไข่ทอด
กาแฟอะไรแม่
โอเค
เนี่ยครับผม
นั่งไหนอะป้า
ตรงเจี๊ยบอ่ะมันบอกให้ไปแล้ว ตื่นกันเช้ามากเลย
เอาไหมล่ะ เอานี้ด้วยดิขออนุญาต ล้างดิ เอาอีกจานหนึ่งเอาอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวนะ
ผ่านอะไร
ป้าป้าจะเอาอะไรบอกนะเดี๋ยวมาตักให้
มาเดี๋ยวไปดูก็ได้
อีกช็อตหนึ่งจะระวางอันนี้ให้ดีป่ะ
สาวก็กำลังเซลฟี่อาหารนะครับ
มา
ไปเลยเอาเอาไส้กรอกเอาไข่
ไข่เหนียวกิ้ง
นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมอย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับซับรายงานจากญี่ปุ่นนะครับ